เอาดีหนูเอาดีครับผมเอาดีหนูเอาดีหนูเอาดีหนูกูควงโลกา แตกทำหัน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 ครับผมนะปลายักษ์ครับผมนะปลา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 เอาดี ข้าคือ Berserker แห่ง เอ ทรี Still Alive ข้ามาเพื่อกำจัดพวก monster ให้สิ้นซาก ข้าบอกแล้วว่าปีศาจไม่มีทางชนะ Berserker อย่างข้าหรอก มาเลยพวกปีศาจรอ ว้า มาเลยจะปีศาจ เจ้าชื่อว่าอะไรเจ้าปีศาจโอ้โห เจ้ามีฟุตเบิร์ดด้วยเหรอ ข้าบอกแล้ว ว่าข้าคือ Berserker ผู้ยิ่งใหญ่ ไม่มีใครที่จะต่อกรกับข้าได้ ไม่มีปีศาจตนไหนที่จะชนะข้าได้ เอ สาม เอ ทรี Still Alive โหลดได้เลยทั้งใน iOS และ Android สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมท่านอยู่กับผม โดดแหนมมาอยู่เรื่องของเกม เอ ทรี Still Alive หรือ เอ สาม Still Alive นะครับผมนะกับตัวละครเดิม Plug and Save Berserker นะครับผมนะเราทำการเข้าเกมไปตั้งแต่ต้นคลิปคุณน่าจะได้เห็นไปแล้วนะครับผมว่าผมนั้นก็คือ Berserker ผู้ยิ่งใหญ่แห่ง เอ ทรี Still Alive วันนี้ผมจะมาเป็นที่หนึ่งใน Battle Royale กันคือเราจะมาแก้มือกันนะครับผมนะเกมนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับผมนะทาง mobile โทรศัพท์คุณสามารถโหลดได้เลยครับผมนะด้านล่าง description นี้ทั้งใน iOS และใน Android ครับผมนะคลิกโหลดเลยครับผมแล้วคุณก็มาเล่นกับผมนะครับแล้วบอกเลยว่าโคตรมาแล้วโคตรเดือดมากจริงเพราะว่าภาพสวยมากๆและ skill อลังการงานสร้างมากๆครับผมนะท่านผู้ชมอ่ะดู skill หนึ่งก่อนนะ skill หนึ่งของผมปุ้มเห็นไหมอันนี้คือฟันธรรมดานะครับนี่ฟันธรรมดานี่ขนาดฟันธรรมดานะครับท่านผู้ชมนี่ครับผมนะ skill ที่สามผมคือกระโดดฟันลงมา skill สี่คือลุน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 เปลี่ยนมาครับผมนะ skill ที่สองต่อไปปุ๊บฟันธรรมดาอีกครับผมวิ่งลากเข้ามาตวัดโลกาครับผมนะเห็นไหมครับโอ้โหคือโหดมากๆครับผู้ชมครับผมนะต้องบอกได้ก่อนว่าเราจะมา Battle Royale กันครับผมนะต้องพูดได้ก่อนว่า Battle Royale เนี่ยโหมดเนี้ยถ้าหากว่าคุณเนี่ยเข้ามาเล่นแล้วเนี่ยต่อให้คุณเนี่ยเลเวลเยอะขนาดไหนนะครับคุณก็จะเท่าเทียมกับผู้อื่นคุณจะต้องเริ่มใหม่แบบผู้อื่นเหมือนกันทุกครั้งครับผมโอเคเราทำการจับคู่เลยดีกว่านะครับคือในคลิปที่แล้วที่ผมเล่นมาคือ Battle Royale ผมได้พ่ายแพ้ไปทั้งหมดสองตาด้วยกันนะครับแต่ผมโชว์ให้ดูแค่ตาเดียวนะฮะผมไม่อยากให้ท่านผู้ชมเห็นความพ่ายแพ้มากเกินไปแต่รอบนี้เราจะมาชนะกันเริ่มคาลิฟซีออนนะครับผมนะอืมเดี๋ยวได้รู้เลยหนูผมบอกเลยว่าผมจะพาท่านผู้ชมชนะแบบ first touch แบบค่อนข้างที่จะอลังการงานสร้างนะครับวิธีการก็ง่ายๆคือเรามาถึงเราดู minimap ซ้ายบนก่อนนะครับผมนะแล้วก็ทำการไปตีบอสก่อนนะครับตีบอสแล้วตีคนตีคนแล้วตีบอสถ้าหากว่าตีคนได้มากตีบอสได้มากเนี่ยเนี่ยไหมอันนี้คือเขาจะให้เลือกอาวุธก่อนเลยนะครับผมนะมาถึงก็คือสิ่งที่เราจะเอาคือเอาขวานอัคคีแล้วกันฮะขวานอัคคีนี่จะเล่นค่อนข้างที่จะง่ายบนขวาเนี่ยคุณสามารถที่จะเปลี่ยนอาวุธได้นะครับผมนะเออหรือว่าจะสุ่มก็ได้แล้วแต่คุณนะครับผมโอเค ง่ายๆเลยอันนี้เนี่ยครับบนขวาคุณจะเปลี่ยนเป็นหอกน้ำแข็งก็ได้แต่ว่าผมเนี่ยถนัดเป็นขวานอัคคีนะ Berserker แล้วกันนะครับผมนะ skill ก็คือเป็น skill หมุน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 นะครับผมนะ skill โลกาครับผมนะกระแทกพุ่งเข้าไปครับผมแล้วก็ปั่นหมุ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 นนี่คือจะแรงนิดนึงครับผมนะเออต้องบอกก่อนว่าทุกเกมนะครับผมนะคุณต้องเอาชีวิตรอดให้ได้เป็นคนสุดท้ายนะครับแล้วแต่ละเกมจะมีคนทั้งหมดสามสิบคนด้วยกันนะครับคุณต้องเป็นผู้ชนะให้ได้นะครับผมนะต้องบอกก่อนว่าเกมนี้เป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เกมเอาตัวรอดอันดับหนึ่งในเกาหลีนะครับผมนะเออสุดจริงท่านผู้ชมเลือกหน้าผม ดูความโหดอามาถึงคืออย่าชักช้านะอย่าวอกแวกครับผมนะเราซัดก่อนเลยครับผมนะก็ดูใน minimap เห็นไหมฮะว่าจะมีบอสอยู่ด้านขวาครับผมเราก็รีบไปตีบอสก่อนครับผมนะนี่เดินไปตีบอสก่อนครับผมนะตีเจ้าอ้วนซุมปาเกครับผมนะนี่เจ้าอ้วนซุมปาเกเจ้าอ้วนซุมปาเกครับผมนะโอเคเราจะได้เวลจากเจ้าอ้วนซุมปาเกมาเห็นไหมฮะเราก็เก็บของมา ซึ่งจะได้เวลค่อนข้างเยอะมากครับผมนะเออแล้วก็ถ้าหากว่าเราได้หวดคนเนี่ยก็จะได้เยอะอีกเหมือนกันนี่เห็นไหมมีคนมาละมีเหยื่อมาแล้วครับผมนะเราเจอเหยื่อแล้วครับผมนะเริ่มจะเจอเหยื่อเราเวลสองละกระแทกลงอีกครับมาดิน้องมาดิน้องเอากับพี่บ้านน้องเขาไม่กล้ามีกับผมอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมมันเด็กเทพไงผมเด็กเส้นไงครับผู้ชมเออมีคนมีคนมาอีกซ้ายมือครับผมโอเคเหมือนเขาจะเอาครับผมเออ skill คุ้มข้างแล้วกันผมเอา skill คุ้มข้างแล้วกันมามาข้างบน มาดิอีหนูเจอกูคุ้มข้างข้างบนเหมือนจะมีครับดูใน minimap บ่อยๆนะสังเกตดีๆนะครับผมนะโอเคเราปาปา monster ไปก่อนนะครับผมนะเราเจอ monster เราก็ปาเลยนะครับเพื่อที่จะได้เวลเยอะๆเห็นไหมครับเวลจะ up แล้วก็จะมีหินอัปเกรดอาวุธไอหินอัปเกรดอาวุธก็คือเราจะได้เป็นเปอร์เซ็นต์ครับผมนะเอาดิอีหนูมึงเอาวะละหนูเวลสามเหรอเขาเวลสามเราไม่น่าไหวท่านผู้ชมนะของเราไม่ค่อยมีด้วยครับผมท่านผู้ชมของเราไม่ค่อยมีของไม่ค่อยมีด้วยครับผมของไม่ค่อยมีด้วยท่านผู้ชมครับผมนะเออต้องใจเย็นเติบก่อนนะครับผมนะเอ้ยเขาอยากจะเล่นแง่กับผมไงเฮ้ยทางทางข้างบนเหมือนมีคนว่ะ เหมือนมีคนมาข้างบนอ่ะอืมเนี่ยมีคนตรงนี้ครับผมนะโอเคเรามาปาก่อนปามอนกันนะผมนะปามอนเฮ้ยมีคนสองคนมีสองคนเอาสิหนูมาดิน้องมาดิกูคุ้มข้างก่อนมาดิครับผมนะ buff มาแล้ว buff ขวานมาแล้วครับผมนะกูว่าวิ่งไปปาปาครับผมนะปาระยะไกลปาระยะไกลขอให้โดนนิดนึงก็ยังดีขอให้ได้โดนหน่อยก็ยังดีเฮ้ยมีมีหีบนะไอหีบนี้ถ้าหากว่าเราเดินไปใกล้ๆมันนะครับเราจะโดนมา stun ด้วยนะครับมันจะมีวินาที stun ของมันเราต้องระวังให้ดีตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมมีคนจะหวดผมเหมือนกันนะเขาจะหวดผมเหมือนกันเขาจะหวดผมเหมือนกันผมคุ้มข้างก่อนนะผมนะผมล่าคุ้มข้างแล้วผมล่าผมล่าครับผมนะผมล่าครับผมนะผมล่าครับผมนะเอาดิเอาดิครับผมเขาเขาไหวเขาไหวโอ้โหเราล่วงครับผมตาแรกมาถึงกูก็ งามไส้ไปไปแก้มือใหม่เราแก้มือใหม่ได้ครับผมนะเราล่วงเราแก้มือใหม่ได้ไปเกมที่สองไอ้สัตว์เอ้ยอะไรของกูเนี่ยงามไส้เอาง่ายๆครับผมมาถึงคุณก็ทำการโหลดได้เลยนะตอนนี้โหลดได้ล่าง description นี้เลยครับผมนะโอเคทำการโหลดครับผมนะ skill กูอย่าให้กูได้หมุนโลกามจะตายกูหมุนโลกามจะตายงามไส้ครับผมนะเนี่ยเซตสองก็จะมี skill เราสามารถดูได้นะสามารถกดเปลี่ยนอาวุธแล้วก็ดู skill ได้แต่ละ skill ครับผมว่า skill โหดมากแค่ไหนครับผมนะ skill คุ้มคลั่งก็คือเพิ่มพลังโจมตีและความเร็วในการเคลื่อนที่นะแล้วก็เออลดพลังป้องกันลงคือคุณจะถึกถึกลงนะครับผมนะเออความความพลังป้องกันคุณจะน้อยลงครับผมแต่อันนี้คือช่วงแทงแบบโลกาแตกครับผมนะเออใช้โล่คุ้มการลด damage จากศัตรูและปลดซีซี ลดพลังป้องกันของศัตรูโดยรอบครับผมนะนี่คือจะค่อนข้างโหดนิดนึงส่วนนี้ก็คือปลุก summoner ครับผมนะอัญเชิญภูตไฟขึ้นมาแล้วก็ภูตไฟจะปล่อยลูกไฟใส่ศัตรูโดยรอบๆบุ้มบุ้มบุ้มอันนี้จะแรงนิดนึงนะ skill หลักๆที่เราจะใช้ก็เนี่ยครับผมนะประมาณนั้นมาเหมือนจะเริ่มมาแล้วตอนนี้ท่านผู้ชมนะมาอีกเก้าวิครับผมนะ เมื่อกี้มาถึงตาแรกกูโดนจ้วงก่อนเลยงามไส้เอ้ยไอ้ห่ายังไม่ได้ทำอะไรเลยลืมลืมตัวครับผมนะลืมว่าตัวเองแบบก็สร้างเหมือนกันไงกูก็สร้างไงแต่กูเวลสองไงนะง่ายๆมาถึงดูก่อนเลยครับผมนะโอเคเราปาตรงนี้ก่อนนะครับผมนะเนี่ยเราอยู่ใกล้ๆเราอยู่ใกล้ๆปีศาจนะเราก็เดินเข้าไปหาปีศาจน้อยเลยครับผมนะเจ้าอ้วนตุมปูนะครับผมปาใส่เจ้าอ้วนตุมปูไปครับผมนะแล้วก็ skill ควงมาเลยปุ๊บเห็นไหมเราได้ skill ควงโลกามาครับผมแล้วเก็บของมาครับผมนี่ได้ ซี โฟ ระเบิดโลกาครับผมนะทางด้านซ้ายมีคนหวดกันอยู่เราเดินไปเลยเดินมาตรงนี้เลยนะครับผมนะ เราก็หวดปีศาจไปด้วยนะในระหว่างนี้ครับผมต้องหวดแบบน้องๆด้วยนะฮะเพื่อที่จะได้เวลด้วยครับผมนะโอเคมา ไม่ใช่ว่าสับแต่จะหวดคนอย่างเดียวนะไม่ใช่ครับผมนะครับผู้ชม เรารอก่อนอ่า skill หะเออห้ามหันครับผมนะเดี๋ยวดูพลังห้ามหันกูอ่ามีข้างบนมีคนครับผมนะเราสามารถซัดได้เลยนะครับผมถ้าหากว่าเรามี step นี้เราก็ซัดก่อนซัดก่อนครับผมนะเอาดิกูควงมาดิเขาเขาหนีเขาหนีเขากลัวเขากลัวนะครับเขากลัวเขากลัวครับผมนะเอาดิมึงต่อยกูหนูมันจะมันจะสู้ยากแค่หนึ่งไอ้สายหมัดอะไรเนี่ยครับผมนะมันจะสู้ยากกูห้ามหัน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 ครับห้ามหันเข้าไปหนู เอาดีหนูเอาดีครับผมเอาดีหนูเอาดีหนูเอาดีหนูกูควงโลกา แตกเข้าไปหนึ่งครับผมเป็นไงเลเวลเราสามตอนนี้ครับผู้ชมครับแตกไปหนึ่งครับผมนะแตกอีกหนึ่งมาหนูหนูอยากแตกหนึ่งป่ะหนูจะแตกหนึ่งป่ะหนูหนูจะแตกหนึ่งป่ะไอ้หนูเออเอ้ยโอ้โหเลเวลเราสี่แล้วตอนนี้ครับผมรวดเร็วทันใจครับมีคนคนเดินอยู่ขวามือครับผมนะกูควงโลกาใส่หน้าไปก่อนทีนึงครับผมนะอืมอืมห้ามหันไปครับผมนะนี่ความโหดบอกแล้วอย่าให้ผมเอาจริงเวลาผมเอาจริงมันจะเป็นอย่างนี้ครับผู้ชมนะครับมันจะอันตรายนิดนึงครับผมนะนี่ดูพลังป้องกันดู status ให้ดีเอาทางขวามือมีคนมาครับผมนะเหมือนจะมีคนมาเฮ้ยเหมือนจะมีคนมาเหมือนจะมีคนมามาทำไมไอ้ไอ้บ้านนาแล้วนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมาไม่ต้องกลับคืนมากูปามั่วเลยกูปามั่วกูปามั่วเลยอยู่ไหนเอาอยู่ทางล่างซ้ายเหรอมาดิให้ประตูจะเปิดละ sector ต่อไปจะเปิดครับผมกูปายัดก่อนเลยครับผมนะมาดิหนูมาดิครับน้องโอเค sector นี้เปิดครับเราดักข้างหน้าประตูได้นะ เฮ้ยเขาจะเดินมาหน้าประตูอยู่แล้วเดี๋ยวเราดักหน้าประตู คือเวลาเดินเข้ามา sector สองนะครับผมจะบอกก่อนว่าคุณต้องไปดูครับผมนะว่ามีดวงตาตรงไหนแล้วคุณก็ไปฟาร์มที่นั่นนะคุณต้องไปฟาร์มดวงตาตรงนั้นนะครับผมนะโอเคนี่ทางล่างขวาเห็นไหมมีดวงตาอยู่เราต้องมายึดครองครับผมยึดครองเสาเพื่อที่เราจะได้มีฮิวครับผมนะแล้วก็มีเออเขาเรียกว่าอะไรนะ มีเป็นแบบเออฮิวให้แล้วก็ได้ฟาร์มมอนด้วยนะครับผมนะนี่ก็จะชิลนิดนึงท่านผู้ชมนะครับผมโอเคเราควงโลกาไปก่อนครับผมนะโอเคเจ้าอ้วนตุมปูครับผมนะโอเคเราสับเจ้าอ้วนปุ๊บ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 โอเคได้ได้พลังเปลวเพลิงกระแทกลงพื้นโลกาแล้วตอนนี้ครับผมนะปาเข้าไปอีกครับผมเห็นไหมจะมีคนอยู่ข้างล่างเราก็สามารถดูได้ครับผมนะโอเคตอนนี้เราเวลหกแล้วท่านผู้ชมนะฮะเรารีบฟาร์มต้องความเร็วนะเกมนี้อยู่ที่ความเร็วในการฟาร์มเลยนะใครเร็วกว่าคนนั้นนั่นก็โหดครับผมนี่ skill พุ่งไปนะ skill เราครบแล้วตอนนี้เออมี ซี โฟ มาอีกอันนึงไหนไหนไหนอ่าทางล่างขวาทางล่างขวาเหมือนจะมี monster ครับผมนะเราวิ่งมาเลยครับผมนะเราเอา ซี โฟ ยัดก่อนครับผมนะปุ้งเข้าไปครับผมนะโอเค monster มาแตกครับผมนะ ทางล่างขวาไม่มีใครมายึดกูมายึดอีกครับผมนะอ้าวกูยึดกูยึดอยู่อะไรกูควงโลกาอีหนูกูหมุนครับผมกูควงโลกาครับผมนะกูกระแทกครับผมนะกูพุ่งยัดหน้าครับผมนะกูปาเขาเวลสิบนะเขาเวลสิบอันตรายนิดนึงอันนี้เขาเขาเวลสิบเราเราก็ลืมตัวนะท่านผู้ชมเราลืมเลยว่าเขาเวลสิบนะท่านผู้ชม ลืมดูลืมดูท่านผู้ชมครับความโหดคุณดูสังเกตให้ดีนะต่อไป wave ต่อไปคือจะมีกล่องทองมาเราก็ต้องไปเก็บกล่องทองให้ได้นะท่านผู้ชมถ้าหากว่าเราได้กล่องทองเนี่ยก็จะดีนิดนึงนะครับไอ้กล่องทองนี่จะช่วยให้เราได้ของค่อนข้างที่จะดีครับผมมีของค่อนข้างดีนั้นนะครับโอเคนี่ครับเราได้ skill พุ่งห้ามหันอีกแล้วเราเอาห้ามหันเวลสองนะครับผมนี่ครับผมปาเข้าไปครับผมยัดเข้าไปครับตอนนี้เราเวลแปดแล้วคนนั้นเวลสิบเลยคือมันฆ่ามากี่คนเราก็อยากรู้มึงเถื่อนมากครับผู้ชมนะครับนี่นี่ตอนนี้เหลือคนอีกแค่สิบสามคนเท่านั้นนะเราต้องรีบไปหาคนหวดด้วยนะท่านผู้ชมเออต้องรีบวิ่งไปหาคนหวดนะไม่ใช่ฟาร์มอย่างเดียวเนี่ยข้างล่างมีคนมาเห็นไหมครับแล้วก็เขาเขาจะมายึดยึดของเราหรือเปล่าเราไม่ไม่กลัวครับผมเราพุ่งมาเลยครับซุ่มเข้าไปครับผมนะปายัดครับผมจะหนีไปไหนอะน้องสาวน้องสาวพี่หนีพี่ไปไหนน้องสาว เออน้องสาวน้องสาวเขาหนีเราครับผมตรงนี้มีคนจะมายึดของเราครับผมนะโอเคเราอัพพุ่งมาปั่นโลกาไปก่อนครับผมนะโอเคไม่มีใครอยู่มีใครอยู่ไหมไอ้หนูมีใครอยู่ไหมห้ามหันกูมีห้ามหันกูมีห้ามหันอ่ะเขาจะกระแทกโดนกูกระแทกเอ้ยยังไม่หันกระแทกกูห้ามหันได้ห้ามหัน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 ครับผมนะกูปายัดครับผมนะ ซี โฟ วางลงไปที่พื้นโอ้โอ้โหอีหนูเสียวเลยเสียวเลยหลบหลีกยี่ห้าเราไม่ใช่สายหลบหลีกนะ critical โอเคเราเอา critical มาครับผมนะ อ่ารองเท้าของเรารองเท้าอะไรครับเท้าหลบหลีกเราไม่เอาครับผมนะมีคนอยู่ตรงนี้เราพุ่งยัดหน้าครับผมนะปุ้งตีเข้าไปแล้วปัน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 เขาต้องหนีเขาต้องหนีนะเขาต้องสู้สู้ไม่ได้อยู่แล้วครับเขาต้องหนีอยู่แล้วครับผมนะอีหนูมาดิต้องหนีต้องหนีโอเค sector ต่อไปเปิดแล้วเราต้องเข้าแล้วท่านผู้ชมนะ โอเคเราเวลสิบเอ็ดตอนนี้พอพอจะไปวัดไปวาได้กับเขาอยู่นะ ขอเข้าหน่อยเพื่อนขอเข้าหน่อยเราต้องรีบไปหาที่ยึดเหมือนเดิมนะครับผมอย่างที่ผมเคยบอกเนี่ยเห็นไหมมีคนเขายึดได้ไอคนนี้เวลสิบโอเคเวลสิบเดี๋ยวมึงเจอกูแล้วมึงทำอย่างนี้กับกูนะอีหนูกูปั่นก่อนรอก่อน กูสิบสองละ มึงทำงี้กับกูนะน้องทำงี้กับกูเหรอดูให้เข้าใจไหมท่านผู้ชมอย่างที่ผมบอกไปครับผมนะเนี่ยเราใช้พลังปั่นครับผมนะเราเน้นพลังปั่นครับผมแล้วก็ห้ามหันจะแรงมากครับผู้ชมนะ critical ว่าโอเคเรามี critical อยู่ดวงตาอยู่ข้างล่างนะเรารีบยึดดวงตาก่อนนะครับรีบยึดเสาก่อนนะผมนะโอเคเราพุ่งไปครับผมนะเอ้าชิพุ่งมาทางนี้กูพุ่งผิดทางไงฮะ โอเคยึดคลองยึดคลองก่อนท่านผู้ชมเรายึดคลองเอายึดคลองไม่ได้เหรอมีคนอยู่เหรอกูปั่นดิครับกูปั่นดิครับใครอยู่เหรอมึงมากูห้ามหันห้ามหันรอจังหวะรอจังหวะโอเคโอเคเขาเขาปาเราเรายึดคลองก่อน เรายึดมาแล้วเราได้ครับผมนะโอเคกูกระแทกมึงยิงกูดิเพื่อนมึงยิงกูดิเพื่อนมึงยิงกูดิมึงยิงกูดิเพื่อนโอเคมึงครับสร้างความเสียหายแต่ดูเวลสิบสี่เหรอกูกลัวมึงนะเวลสิบสี่กลัวมากกูมียากูกดยาได้ครับผมเดี๋ยวกูไม่กลัวมึงหรอกอีหนูโอ้ย damage ขึ้นยี่สิบโอเคเราใช้ใช้ damage ยี่สิบไอคนนี้สิบสี่น่ากลัวนิดหน่อยน่ากลัวนิดหน่อยแต่กูปั่นรัวกูปั่นกูปั่นกูปั่นปั่นปั่นกูห้ามหัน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 ไปไอ้น้องเป็นไงล่ะหนูเฮ้ยเขาเขายิงแรงคนนี้ยิงแรงครับผมระวังครับผู้ชมนะ ระวังให้ดีครับผมนะกดใช้ของเฮ้ยห้ามหันห้ามหันก่อนอุ้ยหนีเฮ้ยเขายึดเขายึดของเราครับผมนะต้องหนีต้องหนีก่อนไอ้ฮะมึงรอกูก่อนแป๊บนึงรอกูก่อนแป๊บนึง กด up skill ก่อนเฮ้ยเจอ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 อย่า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 คิดอย่าเล่นแง่กับผมเฮ้ย อย่าเล่นแง่กับผมรอรอรอจังหวะครับผมนะโอ้โหทางซ้ายก็มีทางขวาก็มีกูกระแทกหมุนไปก่อนครับผมนะหมุนไปก่อนครับผมนะตีเข้าไปครับผมนะเอาดิกูตีธรรมดาก็ได้กูตีธรรมดาก็ได้ ซี โฟร์ แล้วไงอ่ะกูปั่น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 โอเคเขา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 จะตายเขาจะตายนะครับท่านผู้ชมเขาจะตายนะครับโอเคโหเลเวลเลเวลสิบสามตอนนี้เราน่ากลัวครับเราเราเรามีสิทธิ์ตายครับผมนะกินกินยาก่อนตอนนี้ โอเคสามสิบเก้าวิลองรีบเข้าไปข้างในครับท่านผู้ชม เวลสิบสี่ครับตอนนี้เราครับผมโอเคโอเคเห็นไหมมันจะรวดเร็วมากทุกอย่างมันจะไปเร็วมากครับท่านผู้ชมครับผมบอกก่อนนะครับนี่เหลือสามสิบวิครับผมนะป้องกันสิบห้าโอเคเราใช้อันที่ดีกว่านะครับเราปั่นไปก่อนท่านผู้ชมเก็บฟาร์มก่อนท่านผู้ชมแป๊บนึงนะครับ โอเค มาเก็บของมาแล้วก็ทำการใช้ห้ามหันนะห้ามหันเวลสามมาครับผมแล้วก็รีบเดินเข้าครับสิบเจ็ดวิแล้วครับผมโอเคอยู่ฝั่งนู้นนะสิบห้าวิสิบสี่วิทันอยู่นะ รีบเข้าทางนี้ครับผมนะโอเค รีบเข้ามาเดี๋ยวจะมีคนคนดักอยู่นะ เข้ามาแล้วครับผมนะกูพุ่งมาเลยครับผมนะเวลยี่สิบอูเวลยี่สิบท่านผู้ชมไอ้คนนี้มันโหดมากเอาดิเวลยี่สิบบอกกูหันดิครับกูหันดิครับผมกูสู้ดิครับผมนะเอาดิเฮ้ยเราเหลือเหลือแค่สามคนคนเหลือแค่กี่คนไม่กี่คนนะคนนี้คนเหลือไม่กี่คนนะเฮ้ยคนเหลือไม่กี่คนเพื่อนมึงใจเย็นดิหนูมึงใจเย็นดิโหเขาเขาเป็นสายธนูนะระวังให้ดีท่านผู้ชมนะ ระวังให้ดีอีหนูด้านขวานี่มีคนครับผมนะกูมากระแทกก่อนแล้วกูปั่นครับผมกูปั่นสู้ครับผมนะกูกระแทกเข้าไปเขารอ skill ครับกูแทงเข้าไปแล้วก็ห้ามหัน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 เข้าไปครับผมกระแทกเข้าไปกระแทกเข้าไปครับผมนะโอเคมาไกลๆกระแทกเข้าไปครับผมนะรอรอเขาเวลสิบเอ็ดไอคนนี้เวลสิบเอ็ดกูไปกระแทกไอ้นี่แล้วกันกูกระแทกมันแล้วกันครับผมนะกูกระแทกลงครับผมนะมาวิ่งเข้าไปปั่นครับผมนะกูปั่นครับผมปั่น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 เอาดิยี่สิบแล้วไงน้องยี่สิบแล้วไงน้องเหลือสิบเอ็ดคนเดียวเหรอเฮ้ยมึงเหลือคนเดียวเหรอ เหลือมึงคนเดียวกูห้ามหัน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 กูกระแทกเข้าไปครับผมนะมาดิอีหนูกระแทกอีกครับมารอกูปั่นกูปั่นครับผมนะมึงหนีเหรอมึงหนีเหรอกระแทกครับผมนะกระแทกครับผมนะโอเคตายไหม ตายไหมอีหนูใครคือที่หนึ่งเฮ้ยเหลือเหลืออีกหนึ่งมึงยังไม่ตายอีหนูมึงยังไม่ตายอีหนู ล้อมก่อนนะมันจะหนีมันจะชอบวิ่งหนีอย่างนี้กระแทกครับผมนะเอาดิครับผมนะหนีไปดิหนูหนีไปดิบิงไปดิบิงเข้าไปนะน้องน้องบิงเข้าไปนะเฮ้ยกูปั่นครับผมนะเอาดิเอาดิเอาดิเขาเขาจะสู้ผมกูห้ามหัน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 เอาดิกูกระแทกเข้าไปครับผมนะหมุนเข้าไปครับผมนะ หืมหืมหืมใครใคร ใคร ผมบอกแล้วผมอะ เอาจริงนะครับ คือตอนแรกผมก็แค่แบบเล่นขำๆมาครับผมนะพอผมชนะก็ให้รู้ไว้ว่าเนี่ยคือเอาจริงแล้วนะครับตอนแรกคือผมอ่อนให้พออ่อนให้เขาก็ได้ใจพอเอาจริงเขาก็ร้องกันนะครับผมนะนี่ แอคเลยอะแป๊ะไอ้ฟาดเอาง่ายๆกับผมนะกับเกม A ทรี Still Alive ครับผมผมก็เล่นจนถึงเลเวลสามสิบเจ็ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะใครสนใจที่จะเล่นคุณสามารถที่จะกดโหลดได้เลยด้านล่าง description นี้ครับผมนะแล้วขอขอบคุณมากๆจากจริงที่รับดูจบเพียงแค่คุณกด like subscribe นั่นก็หมายความว่าคุณนั้นเป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมที่เรียบร้อยแล้วเจอเจอกันครั้งหน้าครั้งนี้จากลาไปก่อนขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ The Suit
ฉันเหมือนกับคนที่ตาย เธอหายไปเหมือนยางลบฉันรู้สึกมันโดนตบฉันอยากตายกลายเป็นศพแต่ความรักนี้ยังไม่จบมันอยู่ในความทรงจำของฉันลึกๆในใจมันอยู่ในใจของฉันลึกๆลงไปไม่มีวันลืมและไม่มีวันเลือนลางความรักไม่จบ